เราจะไปจุดที่สองต่อไปครับ
ครับ
ในความเชื่อและตำนานครับผมเชื่อกันว่าเป็นหีบศพของปู่อินทร์นาคราชนะครับผม
จุดที่สองก็เป็นหีบศพของปู่เลย
นะครับผมอยู่ทางด้านนี้ครับ ในความเชื่อและตำนานครับผมเชื่อกันว่าโทษนะครับหินสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มือไกด์แตะอยู่ตรงนี้ครับผมตามตำนานครับเขาเรียกว่าเป็นหีบศพของปู่อินทร์นาคราช
ตรงนี้เลย
หรือว่าองค์ปู่ครับที่เฝ้าเวียงวังอยู่ตรงนี้ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ถ้าใครเข้ามาครับผมได้สองมือแตะแล้วอธิษฐาน สิ่งที่ท่านขอในวันนี้ครับจะได้สมมุ่งมา่ปรารถนาครับผม สองมือแตะแล้วอธิษฐานได้เลย
ข้าพเจ้าขอให้ภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ในช่วง ที่ผ่านมาเป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุด ของแผ่นดินไทย และแผ่นดินเพื่อนบ้าน บารมีของท่าน ได้โปรดช่วยคุ้มครองลูกหลาน และมนุษยชาติด้วย เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ของนวนาคราชทุกตระกูลครับ